ปูบอยูบ่พ่อ
บัว
ปูบอยู เอาท่านผู้ชมนะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องวันนี้เดินมาหาเดินทางนะครับผม มาหาปู่ชัยวาน ปู่บอยูพี่น้อง <coughs> พ่อพ่อเพิ่นพอดี
อืม
อันนี้พ่อเพิ่นก็เป็นเซียนเลขเด่นเลขวิ่งให้กันนะครับท่านผู้ชม อ่า พ่อหยัดนะพ่อเนาะ
ครับผม
อืมจังไดพ่องวดเนี่ยเก่งได้แล้วบ่ อันนี้กำลังเบิ่งสูตรพอดีมันบ่พ่อ <laughs> เออ อืม
มันเลขแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะคนละคำนวณคนละอย่างเบิ่งเบิ่ง
ครับพ่อ
เบิ่งหนังสือเล่มเดียวแต่ว่าเบิ่งคนละอย่าง
จ้ะ
ครับ
จับคนละตัว
อืม ครับพ่อ
แต่ว่าสำหรับพ่อนี่ว่า
ครับ
เอาให้น้อยที่สุดคือสี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ดบ่พองวดเนี่ย
สี่กับเจ็ดให้ออกให้สองสองหกเก้า
อืม
บนนะ
ครับ อืม
สี่กับเจ็ดให้ออกให้สองหกเก้า
สี่กับเจ็ดนี่เด่น
เด่นเจ็ด
สองหกเก้านี่เป็นตัวติดบ่พ่อ
เป็นตัวติด
เป็นตัวติด
อืม
อ๋อ ค่ะ
ว่าหันเป็นหนึ่งสามแปดสองหกโอ้เป็นเป็นสามหกแปด
ครับ งวดเมื่อกี้สามหกแปด
สามหกแปด
เด่นตัวใดล่ะพ่อ
คืองวดว่างวันว่างหันสามหกแปด งวดนี้เป็นสองหกเก้า
ครับ ไอ้เลขติดอันนั้นบ่พ่อ
นี่แหละมันถึงมาหรือว่ามา
อืม
มาติดสี่กับเจ็ด
ห้างงวดนี้สี่กับเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
เอามาใส่กัน
อืม
เอามาใส่กันบ่พ่อ
ครับ
ตาไทเด่นนี่สี่กับเจ็ดตัวใดเด่นก็พ่อ
ให้เจ็ดพอให้เจ็ด
พ่อไอ้เจ็ด
ครับ
บนนี่คือจังไดต้องมีเจ็ด
ครับ
โอ้ งวดที่แล้วถ้าติดนี่ ติดมันติดหกขึ้นมาพ่องวดที่แล้ว
พอซื้อเก้าหก ซื้อเก้าหกตั้งหาหมื่น
<laughs>
หกเก้าซื้อหาพันหนึ่ง
อ่า
ว่ามันแต่ว่าหกเป็นหลักหน่วย
ออกออกสองหก
ออกสองหกซื้อเก้าหก
มั่นใจหกเป็นหลักหน่วยอยู่ที่พ่องวดที่แล้ว
ครับคือเลขหลักสิบมันมีหนึ่งหอดห้า
อืม ครับ
พิจารณาเลย
ครับ
หนึ่งหอดห้าเลขหลักสิบ
ครับ
ค่ะ
ว่างหันศูนย์ว่างหันศูนย์หอด ศูนย์หอดสี่
ศูนย์ศูนย์หอดสี่
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะ
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่วันนั้น
ว่างวัน
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ออกสองหก
ห้าตัว
ครับ
กับมาสอง ครับมาหลักสิบ
มาหลักสิบ
อืม งวดนี้ตัวใดล่ะพ่อหลักสิบ
งวดนี้หนึ่งหอดห้า
หนึ่งหอดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ ครับเป็นหลักสิบของบน
เป็นหลักสิบ
เบิ่งมันได้แม่นบ่
เอาเจ็ดคือเจ็ดคือบติดในหลักสิบ
ฮะ พอให้สองเป็นหลักสิบเด้
งวดใดพ่อ
งวดนี้
งวดนี้บ่พ่อ
อืม
อ๋อถ่ายจับก็คือจะเป็นสองสี่สองเจ็ด
ครับผม
มันบ่พ่อ
ครับ
อืม
หกเจ็ดจังสินะ
ครับ
เป็นหกเจ็ดหกสี่เป็นจังซี่
ครับ
คิดว่ามันสิเป็นไปบ่
อืม
ได้มาทางผมเขาเจ้าได้ตรงได้เลขดังมาพอดีป่ะ
ดังบ่พ่อก็จะดังหกเก้าแน่ นะครับหกเก้า กระดังติดหกนี่แหละพ่องวดนี่หกดัง นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เป็นหลักสิบ
ก็
แต่ว่าพ่อเด่นสอง
ก็
อืม เอามาติดสี่กับเจ็ด
ปูปูเพิ่นบ่ บ่ว่าจังใดบ่พ่องวดนี่
โอ้ยเพิ่นจับเลขบ่ติดมาโดนแล้ว
อืม
ตั้งแต่ต้นปีเพิ่นจับเลขบ่ทันติดเลย
อืม งวดนี้เพิ่นเลยบ่ว่าจังใด
อืม
เพิ่นก็ว่าว่าก็บ่กล้าออกฉากนะ
<laughs> อันนี้ครับพ่อเพิ่นกันนั่ง
นี่เด้นี่เด้เลขเพิ่นเฮ็ดไว้
อันใดพ่อ
นี่เลขเพิ่นเฮ็ดไว้
ครับ
สองกับหกให้ออกให้เจ็ดกับแปดเลขเพิ่นเฮ็ดเด้นี่
อันนี้เลขปูบ่
บ่แม่นผัวเด้นี่แม่นเลขปู่
อืม ปูเพิ่นว่าสองกับหก ให้ติดเจ็ดกับแปด
ครับ ครับ
กับสองเจ็ดสองแปด
ก็เป็นสองเจ็ดสองแปดคือเก่านะ
ครับสองเจ็ดสองแปดหกเจ็ดหกแปด
ครับ
อันนี้ที่ปูเฮ็ดไว้ได้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าปูเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งอ่าก็จะมีสูตรพ่อเพิ่นก็นั่งเบิ่งสูตรอยู่นี่
ครับ
อืม ถ้าของพ่อบนนี่บนอย่างเดียวเนาะพ่อสี่กับเจ็ด
ครับ ครับผม
อ่าพ่ออยากบนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
คือเรียกเอามาจากไสเรียกสี่กับเจ็ดเรียกมาจากตัวนี้
โอ้
อืม
ครับพ่อ
สามสี่เจ็ดเก้า
ครับสามสี่เจ็ดเก้า
มันเป็นสี่กับเจ็ดนี่
ครับอืม เอาท่านผู้ชม
มันพอกับยี่สิละ เอ้คนเมืองบัดเวียปูตกปลาเมื่อวานนี้
ครับ
เล่าไหลตาย
ครับ
เล่าไหลตายแต่ว่า เล่าบอกว่าผู้ใดอยากสิเรียกซื้อโลเลยเพื่อหกเจ็ดเห็นว่า
หกเจ็ด
อืม
หกเจ็ดไหลตายทุกปลาเมื่อวานนี่อีกเดือนเที่ยวนำกันนั่นละ
อืม
เมียนจากเมื่อวานนี่
อืม อันนี้ผู้ใดบอกก่อนที่ว่าหกเจ็ดผู้ใดจะถูกเนี่ย
คนคนไหลตาย
อืมเอ้าเราเราบอกก่อนเราจะอันนี้บอกว่า
เราบอกก่อน
อืมหกเจ็ดตัวเดียว
ก็ กลางเว้นนี่ไปห่อบาท ไปห่อบาทเฮ็ดบุญเดือนสี่ของวัดโพธิ์ทองเพื่อปู
ครับ
กลางคืนมาไหลตาย
ไรตาย
อืม
อ๋อนี่ไปไปฮอไปเฮ็ดหยังอยู่วัดน้ำกัน
ครับ
เพิ่นเลยว่าเอ ผู้ใดอยากถูกนะ
เออ
เสื้อเรื่องหกเจ็ดที่พ่อ
กลางเห็น
เอามันก็ติดมันก็ติดของพ่อวะเดี๋ยวเด้อ
ติดอะไร
อ่าท่านผู้ชม
แต่ว่าเบิ่งเลขอาจารย์เขียนไว้
อ่ะ พ่อหยัดนะครับ หนึ่งเดือนสี่หกเจ็ด วิ่งตัวไหนพ่อสี่กับเจ็ดป่ะพ่อ
หนึ่งเจ็ด
เลขติดตัวไหนพ่อ
เลขติด สองหกเก้า
สอง
หก
หกเก้า จับคู่จะจับเป็นสองสี่สองเจ็ดตั้งสี่บอกพ่อ
ครับครับครับ
หกสี่หกเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ด
ครับผม
อ่าเอาท่านผู้ชม
คือฟันธงตัวนี้เป็นให้คือเลขตัวหนึ่งฮอดตัวหนึ่งฮอดไอ้ฮอดหามันเป็นหลักสิบ
ครับ
เลยให้ตัวนี้เป็นตามหามาเป็นเลขเลขตัวนี้ควรเป็นหลักสิบ
เป็นหลักสิบอ่าที่จริงซีก็เป็นหลักสิบได้
ครับ
ซีก็กลับตัว
ชี้ให้มากลับตัวไว้เนี่ย
กลับตัวเอาติดซีนี่กลับตัวเอาพ่อคนมา เอานะครับ ก็จะได้อ่า
สี่สองสองสี่
ครับ สองสี่สี่สองนี่ครับตัวนํนะครับ
แล้วก็สองเจ็ด
แล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ดนี่บ่ต้องกลับก็ได้
สองเจ็ดบ่ต้องกลับ
ครับ
หกสี่สี่หกอันนี้จะเป็นสี่หก
ครับ
อ่า อันนี้สี่หก อันนี้ก็จะเป็นหกเจ็ด
ครับ
อ่าเพราะว่า หนึ่งหอดหา เป็นหลักสิบนะพอเนาะสี่อันนี้หกสี่ต้องเป็นสี่หก
ครับ ไอ้ ไอ้เป็นสี่เก้านี่ได้อยู่เลย
อ่าอันนี้ก็เป็นสี่เก้า
ครับ
อันนี้จะเป็น อ่าเก้ายังพ่อ
ครับ
เก้าเจ็ดบ่พ่อเนี่ยหรือเจ็ดเก้า
อันนี้ อันนี้บ่อันนี้บ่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 ควรให้เป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่ควรเป็น
เป็นไปได้พ่อ
บ่ควรเป็น
จับเก้าเจ็ดนี่บ่พ่อ
ครับบ่เข้าบ่ควรเป็น
บ่จับบ่พ่อหรือยังไง
ครับบ่จับเลย
เอา
อืม
จับเท่านั้นล่ะ
บ่จับ จับแค่นี้
ครับ
เก้าเจ็ดบ่เอา
เก้าเจ็ดบ่เป็นดอก
บ่เป็น
ครับถ้าเป็นก็เป็นเก้าสี่สี่เก้าหั่น
อืม นี่ครับสี่เก้าจับแล้วบ่จับให้เต็มสูตรบ่พ่อ
เอาก็แล้วแต่แหล้วแล้วแต่
อ่าเอาจับจับ
ไอ้
แต่ว่าพออันว่าตัวนี้บ่บ่เอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเบาเท่าจับให้เต็มสูตรบนอย่างเดียว เป็นชุดบน
เอาลองมองดู
ลองเบิ่งนะพอเนาะเออ
มีคู่เน้นบ่คะพ่อ
ครับของผมมีแค่นี้แหละ
บ่มีตัวเน้นบ่คะ
ถ้าวิ่งนี่เด่นเจ็ดพอว่าเด่นเจ็ดบ่พ่อ
เน้น เพราะว่าเป็นสองเจ็ดดีกว่า
สองเจ็ดนี่บ่พ่อ
อืม
สองเจ็ดดีกว่าตัวตัว
อืมอืมนะครับ ไอ้ผู้ที่เพิ่นบอก ที่เพิ่นบอกก่อนเพิ่นไหลไหล
ไหลตายบอกหกเจ็ด
หกเจ็ดนี่บ่พ่อ
ครับ
อืม
ก็มีในสูตรเนาะ
มี
ครับ
พ่อเพิ่นว่ายังตรงในสูตรอยู่ อืมเอาท่านผู้ชมเก้าเจ็ดนี่พ่ออันว่าบ่มักเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็จับตามสูตร ตามสูตรของพ่อเพิ่นอืมเอานะครับ <laughs> เลขปูตัวไหนก็พ่อ
เพิ่นบ่ค่อยจับเพิ่นบ่ขึ้นกระดานเลย
อันที่ที่เพิ่นเขียนไว้นี่สองหก
สองกับหกเจ็ดกับแปดออกคือกันของเพิ่น
สองกับหกเจ็ดกับแปดอืมเอานะครับท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นเขียนไว้บอกปู
นี่เพิ่นเขียนไว้เลยเพิ่นนั่น
ท่านผู้ชม
สองกับหกเจ็ดกับแปด
สองกับหกเจ็ดกับแปดก็ได้
ครับมันออก
สองเจ็ดสองแปดหกเจ็ดหกแปดเนาะพอเนาะ
ครับ ครับ
ก็มาตรงหกเจ็ดนี่อืมเอาท่านผู้ชมพ่อหยัดนะครับ พี่น้องบนอย่างเดียวสี่กับเจ็ดนี่เด่นที่เจ็ดเลยมันบ่พอ
อืม
อืม
นี่เลขตัวนี้งวดก่อนมาสองตัว
อืม
เลขสี่ตัวเลยมาสองตัว
ครับ
มีสองมีหกมีเก้านี่
ครับ อืมเอาแล้วพี่น้องแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับพ่อหยัดนะครับอืมเพราะว่าเป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับ เด่นสี่กับเจ็ดถ้าเลขติดพ่อสองหกเก้าพอว่าหนึ่งถึงห้านี่จะเป็นหลักสิบนะครับท่านผู้ชม พอเพิ่นจับให้กับสองสี่นะครับสองเจ็ดสองสี่สี่สองนี่ครับตัวนํนะครับเพราะว่าหนึ่งถึงห้าเป็นหลักสิบสี่หกหกเจ็ดนะครับสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดพอนะครับบ่มาอัตราเขียนให้เต็มสูตรเป็นชุดบนอย่างเดียว
นอกจากที่เป็นรางเท่านั้นนะเขา
เก้าเจ็ดที่บ่พ่อ
เขาเจ็ดบนคือบ่เป็น
อ่าเก้าเจ็ดนี่เป็นล่างได้ที่พ่อ
ครับเป็นรางเป็นรางได้
อืม อืมเอานะครับท่านผู้ชมพอดีนะครับ <laughs> ปู
พ่อพ่อถนัดแตะบนนี่บ่ค่ะล่างบ่มีบ่ค่ะพ่อ
ครับเฮ็ดเลขรางมันเดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวก็ถือมันบ่มันบ่มั่นคง
อืม
โอ้บ่คือเลขบน
บ่คือเลขบน
อืม
ค่ะ เอา
นะครับก็ถือว่าพอว่าถ้าเก้าเจ็ดมาได้ขึ้นมาล่างเนาะพอเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ย่างมากก็มาได้มาลางเท่านั้น
อืม อืม พ่อเพิ่นนี่แหละครับก็นั่งคำนวณ เบิ่งสูตร <laughs> เออมาจับใส่ ไอ้พ่อไอ้ที่พุนไอ้ที่เพิ่นบอกไว้ก่อนเพิ่นเสียชีวิตนี่บอกพ่อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าจังไดเกาะ
เพิ่นว่าเพิ่นไปฮอดบาทที่บวชเอ่อบุญอินทรีย์
ครับ บุญน่ะซี
บุญอินทรีย์ของบรรลุปู่เป็นว่านบุคคลนี่
ครับ อืม
ก็เลยเลยมันมายามมื้อแลงมาไหลตาย
อืม แล้วเพิ่นบอกไว้ไว้จังไดก็พ่อ
แล้วบอกว่าผู้ใดอยากถูกเลขซื้อโลดเลขหกเจ็ดว่าซั่น
ตัวเดียวเนาะ
ตรงๆ
<laughs> เออ
<chuckles> ค่ะ
ก็มาตรงกันพอดีนะพ่อเนาะอืม
เพื่อได้โชคนำเพิ่นเนาะพ่อ
อืม เอานี่พี่น้องพ่อเพิ่นว่ากระเด็นสองเจ็ดเด้อสูตรพ่อเพิ่นเด่นสองเจ็ด นะครับ ตัวร่องกับหกเจ็ดนี่แหละตัวที่ปูเพิ่นบอกไว้ นะครับก่อนมันเสียชีวิต
ตัวหกเจ็ดนี่น่าสิเป็นลางหลายกว่า
กับเก้าเจ็ดนี่บ่พ่อ
ครับ
อืม
สงสัยว่าเป็นลางตัวหกเจ็ดนี่
ครับผม เอาแคปหน้าจอทำนู่นเอาขอบคุณครับพ่อ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอามึงดู